สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูสเต็กไก่บาร์บีคิวครับเป็นเมนูสเต็กไก่ที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับตัวไก่เนี่ยมีความนุ่มชุ่มฉ่ำซอสบาร์บีคิวแล้วก็มีผักเคียงให้ทานเพิ่มความอร่อยแล้วก็ช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยนะครับเมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายหรือทำเสิร์ฟในงานปาร์ตี้ต่างๆก็ได้เลยนะครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อน่องไก่ติดสะโพกนะครับเราใช้ประมาณ1กิโลกรัมครับต่อไปเป็นสับปะรดลูกเล็กหั่นเป็นชิ้นประมาณ1หัวพริกหยวกประมาณ5เม็ดมะเขือเทศราชินีประมาณ20ลูกแล้วก็หอมหัวใหญ่ประมาณ 1-2 หัวครับต่อไปน้ำซอสเราใช้ซอสมะเขือเทศ300กรัมซอสพริก150กรัมน้ำตาลทราย50กรัมซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะพริกปาปริก้าหรือพริกป่นบดละเอียด1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงออริกาโน่1ช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็จะมาเตรียมเนื้อไก่ก่อนนะครับวันนี้ daddy ใช้เป็นส่วนน่องไก่ติดสะโพกนะครับเวลาทำสเต็กออกมาแล้วเนื้อก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำอร่อยมากๆเลยครับอย่างแรกเราก็นำไก่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็จะนำมาแร่เอากระดูกออกนะครับให้เหลือแต่เนื้ออย่างเดียวครับพอแล่กระดูกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ daddy ก็จะใช้มีดเนี่ยค่อยๆเฉือนเนื้อส่วนที่หนาๆเนี่ยให้มันบางลงนะครับแล้วเวลาที่เราย่างเนี่ยเนื้อก็จะสุกง่ายขึ้นแล้วก็จะได้สเต็กที่ดูชิ้นใหญ่ขึ้นด้วยครับ พอเราแล่เนื้อส่วนที่เป็นสะโพกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแล่ส่วนที่เป็นน่องครับ เราก็จะแล่เอาแต่เนื้อแล้วก็เอากระดูกออกเหมือนกันเลยนะครับเวลาทานก็จะได้ทานง่ายๆครับ ถ้าใครไม่ชอบเนื้อส่วนน่องติดสะโพกนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้เนื้อส่วนหน้าอกได้นะครับแบบนั้นก็จะมีมันแทรกน้อยแต่ก็จะนุ่มอร่อยเหมือนกันเลยครับ พอเราแล่กระดูกออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำมาหมักกับซอสบาร์บีคิวได้เลยครับ ตัวซอสบาร์บีคิว daddy จะใช้ซอสมะเขือเทศผสมกับซอสพริก น้ำตาลทรายซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมพริกปาปริก้าแล้วก็ออริกาโนอบแห้งครับ ตัวออริกาโนนี่จะขาดไม่ได้เลยนะครับจะช่วยให้ซอสบาร์บีคิวของเราเนี่ยมีความหอมครับ พอใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ชิมรสชาติได้เลยครับรสชาติซอสบาร์บีคิวจะออกหวานอมเปรี้ยวแล้วก็มีความเค็มตามมาแล้วก็เผ็ดเป็นอย่างสุดท้ายเลยครับ พอได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำไก่มาหมักได้เลยครับ daddy จะใส่สับปะรดลงไปหมักกับไก่ด้วยนะครับตัวสับปะรดก็จะช่วยให้ไก่ของเราเนี่ยเนื้อนุ่มแล้วก็เปื่อยง่ายด้วยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝานำไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับ พอเราหมักไก่ในตู้เย็นครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราก็เตรียมนำมาย่างบนกระทะได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถนำไปย่างบนเตาอบเสียบไม้ย่างบนเตาถ่านหรือว่าจะย่างบนกระทะแบบ daddy ก็ได้นะครับ daddy จะใช้ไฟกลางๆนะครับแล้วก็ย่างกลับไปกลับมาจนไก่เนี่ยเริ่มสุกเลยครับ daddy จะใช้ด้านหนังลงไปก่อนนะครับแล้วก็ย่างกลับไปจนหนังเนี่ยมันเริ่มตึงแล้วก็กลับด้านครับ เราก็ย่างด้วยไฟกลางๆกลับไปกลับมาจนไก่เนี่ยสุกเลยครับ พอไก่เริ่มสุกแล้วขั้นตอนต่อไป daddy ก็จะนำเครื่อง BBQ ลงมาย่างด้วยเลยครับ ก็จะมีสับปะรดที่เราหมักไปกับไก่นะครับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกหยวกครับ เราก็คนไปคนมาย่างไปพร้อมไก่ให้มันสุกพร้อมๆกันเลยนะครับ พอเราย่างไปสักพักหนึ่งถ้าน้ำมันเริ่มแห้งเราสามารถนำซอส BBQ เนี่ยมาใส่เติมลงไปได้นะครับ เราย่างบนกระทะแบบนี้ก็จะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำซอส BBQ ไปเลยครับ พอเราย่างจนทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูสเต็กไก่บาร์บีคิวครับ เป็นเมนูสเต็กที่ทำง่ายๆนะครับแล้วเนื้อไก่ก็นุ่มชุ่มฉ่ำซอส BBQ แถมมีผักเคียงอร่อยๆให้ทานคู่กันด้วยนะครับช่วยเพิ่มรสชาติความอร่อยแล้วก็ช่วยตัดเลี่ยนได้ด้วยครับเมนูนี้รสชาติก็จะไม่เผ็ดมากนะครับเด็กๆลูกๆก็สามารถทานได้ครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ